เนาะ ขอโทษด้วยเมื่อกี้คือว่าอยู่บนเขาอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยเสถียรนะคะ พี่นินขึ้นมาถึงข้างบนละเรานั่งเคเบิลขึ้นมาถึงตรงสถานี เคเบิลด้านบนเดี๋ยวจะต้องเดินขึ้นไปอีกไกลเลยแต่วันนี้อากาศดีที่สุดสวยมากๆเลยอะ มีความสุข ไปเดี๋ยวพาเดินเที่ยวนะคะ เราก็จะต้องอายคนญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลย เมื่อกี้เดินลงไปตรงนั้นเพื่อที่จะไปถ่ายรูป thumbnail แต่ว่า <laughs> มันโหลดไม่ขึ้นอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดีถ้ามันตัดไปอีกก็ขอโทษนะคะเมื่อกี้มันตัดไป คือเรานั่งเคเบิลขึ้นมาเมื่อกี้ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะ มันก็จะมาลงสถานีนี้แล้วเดี๋ยวก็จะต้องเดิน ต่อไปอีกแสนไกล ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปคิมปูเซนจิ กันก่อนนะคะเป็นวัด มา เหนื่อย เราก็จะต้องเดินไปหอบหายใจไปทำเสียงกระเซาไป คนเยอะจริงๆอะค่ะ มันอากาศดีด้วยนะคนมันก็เลยเยอะ พี่นิงก็จะมีความเขินถ้าเราเงียบไปคือแบบว่าเราอาย สวยจริงๆอะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลย เราถ่ายแหงนๆหน่อยนะจะได้ไม่ติดหน้าชาวบ้านเขา ข้างทางก็มีร้านดูสิ ขายของขายอะไรกันอะ หิวมากเลยเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ตอนนี้ที่นี่บ่าย 2ที่ไทยก็ประมาณเที่ยงอะนะคะ มิตาราชิดังโก แต่ว่าเราไม่ชอบกินดังโกะ ป่ะ เดิน มุ่งหน้าไปสู่เส้นหมายจุดหมายปลายทางกันก่อน หิวข้าว โอ๊ย มีความออกมาช้านะคะก็เลยแบบ ไปก่อนเราต้องไปให้ถึงจุดหมายปลายทางทริปถ่ายรูปเราอดอยากตลอดอ่ะ มันก็จะเป็นทางขึ้นเขาไปเรื่อยๆแบบเนี้ย เที่ยวทิพย์นะคะถ่ายยาวๆไปจนกว่าอินเทอร์เน็ตมันจะตัด หรือว่าแบตมันจะอ่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง <sighs> มีอะไรให้ดิฉันกินบ้างหิวข้าว <laughs> เห็นร้านคนเยอะแล้วไม่อยากเข้าอ่ะกลัวรอนาน เราไปถ่ายเราต้องไปดูซากุระก่อน เรื่องกินไว้ว่ากันทีหลัง ฟังแต่เสียงพี่ดินหอบไปก่อนนะคะ อุ้ย น่ารักจังเลย พี่เขาใส่หน้ากากจิ้งจอก พี่เขาใส่หน้ากากจิ้งจอกด้วย แล้วว่าเราจะใส่หน้ากากแบบเนี้ย ถ่ายคลิป ดีปะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าเหนื่อย หอบ นี่เดินขึ้นเนินอยู่ เห็นดูเหมือนมันไม่มีอะไร แต่คือเดินขึ้นเนินตลอดนะคะ ตอนนี้ญี่ปุ่นก็ใกล้จะเปิดประเทศ เป็นแค่ข่าวลือนะ ยังไม่มีข่าวเป็นทางการออกมาแต่อย่างใด ดิฉันก็จะหยุดพักเป็นช่วงๆไปเพราะว่าเราเหนื่อย เราไปหาอะไรกินดีไหมเนี่ย ข้างล่างๆเนี่ยอยากให้ดู ซากุระมัน เริ่มแตกใบแล้วนะคะ คือมันบานเลยช่วงมังไคช่วงบานพีคสุดไปแล้วอะ แล้วก็เริ่มร่วง ย้อนมองเส้นทางที่เดินผ่านมานิดนึง ให้เวลาคนแก่หยุดพักหายใจแป๊บนึง ไปหาอะไรกิน เขาขายอะไรกัน <laughs> คิคุราเกะ มันเป็นเห็ดแหละ หน้าตาจะว่าไปก็ดูน่าสนใจ เราต้องมีความแวะบ้างเพราะว่า เดินรวดเดียวเราเหนื่อย กระเป๋าเราหนักเราแบกเลนมา3ตัว อุ๊ยอุ๊ยให้ดูอันนี้น่ารักจัง น่ารักอะ เนี่ย น่ารักเนอะ เป็นกบอะ คือกบมันเป็นสัตว์ที่แบบว่า เขาเชื่อกันว่ามันนำโชคนะคะ ภาษาญี่ปุ่นมาเรียกไคเรือ แปลว่ากลับมาอะไรอย่างเงี้ย มันลอยน้ำ เราชอบดูสิ เราเล่นไม่มีใครเห็นเนี่ย มันลอยน้ำอะ อยากได้ว่ะ เอ๊ะ อยากได้ <sighs> นี่ไง นี่ไง กบเต็มเลย แอบมีขับปะด้วยไหมเนี่ย มีแต่กบเนาะ กบมันเป็นสัญลักษณ์นำโชคอะค่ะ น้องแมวน่ารักจังเลยอะ พี่ดินควรจะซื้อของฝากกลับไปให้ สมาชิกช่องไหมคะ แล้วก็ไปเล่นชิงรางวัลกันอีกอะไรแบบเนี้ย ใครมา <laughs> ใครมาแล้วมาทักทายกันบ้างนะ เราจะได้ไม่รู้สึกว่าเราพร่ำบ้าๆบอๆอยู่คนเดียว ปกติร้านที่ญี่ปุ่นน่ะเขาจะมี อาหารให้ชิมนะใช่ไหมถ้าใครเคยมาเที่ยวแต่ช่วงนี้โคโรนามันก็หยุดไปอะ ไม่ปลอดภัย พี่ลินว่าจะเล่าเรื่องโยชิโนะก็คือ มันเป็นจุดชม <laughs> จุดชมดูสิพูดไม่ชัดเลยจุดชมซากุระจากบนเขาอะนะคะภูเขามันเป็นซากุระป่าขึ้นเต็มทั้งภูเขาแบบเนี้ย แล้วก็ต้องขึ้นไปดูจากบนสูงๆมองลงมามันก็จะยิ่งสวยอะ มันดัง มันดังนะมันน่าจะดัง ไม่งั้นคนไม่เยอะขนาดนี้หรอก ช่วงนี้เริ่มมีแบบทัวร์ออกเป็นรถบัสแล้วเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ มีร้านอาหาร โอ้ย หิว <laughs> แต่เขาติดป้ายไว้ว่าที่นั่งเต็มจ้ะอดไปนะจ๊ะ ตอนนี้คิดถึงคอมบินิมากเลย ลูกเด็กเล็กแดง หาอะไรกินดีนะ แล้วทุกคนก็จะได้ยินพี่รินพากย์แบบนี้ตลอดนะเพราะเราหิวข้าวมาก <laughs> หิวจริงๆ <sighs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน คุณสลิศิระใช่ไหม ถ้าเราจำไม่ผิด <laughs> แล้วก็คุณ คณิษฐานะคะ สวัสดีค่ะ คุณคีราสวัสดีค่ะ ดิฉันจะต้องตะกายขึ้นกระไดอันนั้นด้วยไหมเนี่ย เราจำเป็นต้องเติมพลังแล้ว รู้สึกมันเดินไกล มีอะไรกินบ้าง <laughs> มีแต่โมจิ แม่เจ้า กินโมจิก็ได้มั้ง มา ซื้อของกินแป๊บนึงนะ พี่ลินจะขอวางบนเคาน์เตอร์แป๊บนึงนะรอเราซื้อของ
はい、ありがとうございます。どうしましょう。
はい、かけてください。
350円です。すいません。1000円預かりします。650円のお返しです。はい、ありがとうございます。
あ、すいません、ごちそうさまでした。
ありがとうございます。
どうも。はい、じゃあ行こうか。
<laughs> ขออภัย ขออภัยนะ เออ ซื้อได้แล้วค่ะ เดี๋ยวขอนั่งรับประทานให้เรียบร้อยเป็นที่เป็นทางก่อน เพราะว่าสรรพสิ่งเราเยอะมากเลย ให้ดูขนมที่ซื้อมา โอ้ย มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ มันเป็นโมจิอะค่ะ แล้วเขาก็ราดน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเหมือนน้ำตาล น้ำตาลสีดำๆอะ มาเคี่ยว พูดรู้เรื่องไหมวะ <laughs> อร่อยดี วาราบิโมจิชัดๆเลย เคี้ยวอยู่พูดไม่ได้ ให้นั่งดูเก้าอี้เฉยเลยอะ ทำไงดีนะ อ่ะ ให้ดูคนผ่านเดินผ่านไปผ่านมากันแล้วกัน ไอ้ <laughs> ขอโทษนะ ถ้ากล้องมันเหวี่ยงเวียนหัวไปบ้างอะ มือใหม่หัด Live เนี่ยมันมีโทริอิ ที่น่าจะเป็นศาลเจ้าอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเรากินอันนี้เรียบร้อยเราก็จะเดินละ พี่ลิงคาดว่าถ้าไม่มีอาหารน่าจะตาย เพราะดูทรงแล้วเดินขึ้นเขาไกลมาก คือเราแนะนำนะ ถ้าใครมาเที่ยวแล้วมาแบบแถวโอซาก้าหรือว่าเกียวโตนะคะ อันนี้มันอยู่จังหวัดนารานะ มันก็อยู่ใกล้ๆกันหมดนี่แหละ หน้าฤดูใบไม้ร่วงก็ได้ข่าวว่าสวย สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้เที่ยวญี่ปุ่น <laughs> สวัสดี เรียนเชิญ มาเที่ยวด้วยกัน นั่งพักผ่อนไปพลางๆ เมื่อวานทำงานเสร็จแล้ว พี่รินมาทำงานหลายอย่างอะรอบเนี้ย งานหนึ่งที่มาทำก็คือจะมาอัดคลิปเซอร์ไพรส์ ครบรอบปี แล้วก็ 60,000 ซับแตกแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ เรามีคลิปเซอร์ไพรส์ เราจะลงให้หลังจากกลับไปนะ ใช้ความพยายามสูงมากอะ <laughs> รอสักครู่ แล้วก็จะเปิดช่องใหม่อีกอันหนึ่งทำกับเพื่อนคนญี่ปุ่น เดี๋ยวคลิปทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจะอัพให้ดูน่าจะอีกสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ เวลาเราเงียบไปเรากินอยู่นะ <laughs> เคี้ยวอยู่อะจริงๆเหนื่อยแล้วนะเนี่ย แต่เห็นคนมาเที่ยวไหมคะ สูงวัยทั้งนั้นเลยอะ มีไม้เท้าก็ยังเดิน เขายังใจสู้ เราก็ต้องสู้นะ เราจะไม่ยอมแพ้ เคี้ยวอยู่ ไม่มีปัญญาพาก กลับไปนี่ซากุระในโตเกียวก็น่าจะร่วงหมดแล้วอะค่ะ แล้วเดี๋ยวทางโตเกียวก็จะมีดอกไม้อื่นๆ เดือนปลายๆเดือนนี้ มันจะมีดอกเนโมฟิเลียสีฟ้า ที่สวนฮิตาชิที่ฮิตาชิเนาะฮิตาชิใช่ไหมรู้สึกจะอยู่อิบารากิอะค่ะ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกับเขาหรอกพวกเนี้ย คือนึกจะไปไหนก็ไปวันนั้นเลยไม่ค่อยเช็คข้อมูลอะ เดี๋ยวรอบหน้าหลังจากดูซากุระแล้วเราไปดูเนโมฟิเลียกัน ปีนี้คนเขาออกเที่ยวกันค่อนข้างเป็นปกติหมายถึงคนญี่ปุ่นก่อนอะนะ เมื่อกี้ขึ้นรถกระเช้ามาคิดดูคือมันเบียดกันจนแบบว่าจะกลายร่างเป็นเนื้อเดียวกันน่ะ เป็นความเบียดเลเวลปกติของรถไฟญี่ปุ่นน่ะ เราก็แบบอื้อฮือความกลัวโคโรนามันไม่มีเลยใช่ไหมที่เนี่ย แต่ส่วนใหญ่คือฉีดวัคซีนกันหมดแล้วนะคะ แต่ฉีดวัคซีนมันก็ไม่รู้มันช่วยจริงเปล่านะ เราก็กลัวนิดๆหน่อยๆเหมือนกัน แต่ก็ปลงๆไปช่างมันเถอะ อะไรจะเกิดมันต้องเกิด ทุกคนอดทนอยู่บ้านมา3ปีแล้วไงไม่ไหวแล้วอะ2ปีเนาะ อิ่ม ไม่อิ่มอะยังไม่อิ่มแต่พอแล้วพอได้พลัง เติมคาร์โบไฮเดรตให้ร่างกายนิดหนึ่ง กินน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินต่อแล้วนะคะ ขอโทษด้วยนะ Live มันก็จะต้องเป็นอย่างงี้ใช่เปล่ามันก็ต้องมีความเยิ่นเย้อ คุณจอยสวัสดีค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อ พี่รินจะรอดไหมเนี่ยแต่พี่รินจะต้องมุ่งหน้าไปจุดที่จะไปให้ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทัน มันไม่ทันตอนเย็น <laughs> ดูทรงแล้วเราเดินช้า ไป เที่ยวต่อ すいません。お疲れ様でした。กินเสร็จแล้วก็เอาถ้วยไปฝากพี่เขาทิ้ง เนี่ยสวยเนอะแค่มาเดินเห็นบ้านๆแบบนี้พี่ลินก็มีความสุขมากเลยเนี่ย แล้วเราชอบเวลาดอกซากุระมันเริ่มโรย เดี๋ยวลืมใส่หน้ากากก่อน <laughs> เดี๋ยวชาวบ้านด่า ชอบมากเลยเวลาซากุระมันเริ่มโรยเพราะว่ากลีบมันจะปลิวตามลม ตามลม ไม่ต้องลมใช่ไหม มันจะสวยฟินโรแมนติกสุดๆ แต่มาคนเดียวนะจ๊ะ <laughs> ร้านนี้น่าจะดังคนเข้าคิวยาว เราไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ เรื่องความเข้าคิวยาว เห็นคนกินไอติมแล้วก็อยากกินอีกแล้วเนี่ย พี่ลินตะกะเกินไปไหมคะ แต่พี่ลินหิวข้าวไอติม โอ๊ยแต่มีคิวยาวอีก ช่างมันเถอะนะ ไปก่อน มันเป็นซากุระ soft cream อะหรือเราควรจะรอดีวะ ไปข้างหน้าก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันต้องมีอีกสิของกินอะ ตกลงนี่พามาเที่ยวหรือพามาหาของกินก็ไม่แน่ใจ อากาศดีค่ะ ตอนเนี้ย ร้อน <laughs> ฉีดวัคซีนก็ยังติดได้แต่อาการจะไม่หนัก เพิ่งอ่านเรื่องของคุณขรรชัยไป คุณขรรชัยเจ้าของมติชนมั้งนะใช่ปะ ก็เห็นได้ข่าวว่า <laughs> มันก็ไม่ช่วย มันก็หนักได้ นั่นเขาฉีดสัก4 เข็มอะไรมั้งนั่นน่ะ แต่ช่างมันเถอะนะ พี่ลินรู้สึกว่ามันเป็น มันชีวิตคนน่ะ มันจะเกิดอะไรมันต้องเกิดแหละช่วยไม่ได้ <laughs> พูดแบบ ปลงสุด ร้านนี้ทำกระดาษญี่ปุ่นดูป้ายเขาดิ ป้ายเขาชื่อแบบ ดีไซน์คนน่ารักเลย <coughs> ทางเดินไม่ชันมากนะคะ แล้วก็เนี่ย พอหลังจากผ่านช่วงชันมาตอนนี้มันก็จะเป็นทางราบแล้ว ถ้าจะมาเที่ยวกับครอบครัว ผู้สูงอายุ คือเราก็เป็นผู้สูงอายุ <laughs> เราเดินได้ ทุกคนต้องเดินได้ แต่เราถึกกันนะ ปกติเราไถนาวันละ 5,000 เอเคอร์อยู่แล้ว เวลาเราอยู่พื้นราบอะ เนี่ยเราให้ <laughs> เราจะไปจุดที่มันมีวิวแบบนี้ให้ชมอะค่ะ เนี่ย แต่อันนี้มันจะเป็นตอนเช้านะ เราจะมาถ่ายไฟกลางคืน ซึ่งเราต้องไปให้ถึงตรงนั้น น่าจะถึงอยู่แล้วล่ะ ไปถึงแค่ก่อน6 โมง เห็นวัดอยู่ลิบๆนั่นล่ะ ข้างบนเห็นไหมคะ มีหลังคาอยู่ตรงเนี้ย แถวเนี้ย คือวัด คิดถึงทุกคนนะ อยากให้มาเที่ยวกันจังเลย เข้ามาดูความจิปาถะโดยเฉพาะเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย จริงๆ Live มันก็มีความสนุกของมันไปอีกแบบนึงอะเนอะ บางคนที่เขาชอบดูเขาก็บอกอย่างนี้แหละ มันเหมือนได้ไปเที่ยวเดินดูอะไรเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ มีความเลียวกว่าคลิปที่มาตัดต่อ ความฟินของการมาแบบนี้คือแบบร้านสองข้างทางอ่ะ มันขายสารพัดสิ่งเลยอ่ะ คือแบบเราอยู่นี่นานไอ้พวกของที่ระลึกกระจุกกระจิกเล็กๆก็ไม่ค่อยจะรู้สึกอะไรแล้วว่ามันเห็นจนชินอะนะคะแต่จำได้ตอนที่มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอะปีแรกอะ แล้วก็โรงเรียนพาไปเที่ยวเกียวโตกับนารามันเป็นทัศนศึกษาเนอะ สวัสดีค่ะคุณสมพล เราก็จะแบบกรี๊ดทุกสิ่งที่เราเห็นน่ะ เพราะมันน่ารักคาวาอี้ไปทุกสิ่งอัน ตอนนี้ชินชาชิน เนี่ยถ้านั่งรถบัสมาก็ได้นะคะแต่ว่ารถบัสมันน้อยเราขี้เกียจรอแล้วเราอยากเดินดูแบบว่ามันมีอะไรสวยๆให้ถ่ายรูปไหมอะไรทำนองเนี้ยระหว่างทาง ดูสิเขากำลังทำการก่อสร้าง อันนี้คือเขาทำการป้องกันนะป้องกันอันตรายไม่ให้มีอะไรมันร่วงมาใส่คนประมาณเนี้ย นี่เขามาถ่ายรูปอะไรกันเราต้องมาดู โอ้ สวยอะนี่อยู่ตรงนู้นนะ เห็นไหมคะ อยากจะซูมให้ดูมากเลย เราได้หนึ่งสปอตละ เดี๋ยวเราต้องเอากล้องถ่าย กล้องใหญ่ถ่าย แต่ตอนนี้ยังไม่ถ่ายฟ้าไม่โอเค ถ่ายรูปวิวจะเรื่องมากอย่างเงี้ยแหละถ้าแสงไม่โอเคก็ขี้เกียจถ่าย ยกเว้นมันไม่มีทางเลือกจริงๆอะนะคะ แต่เป้าหมายวันนี้คือจะมาถ่ายซากุระกับไฟกลางคืนถ้าได้แค่นั้นก็ถือว่าฟิน แล้วก็มา Live พาเพื่อนๆดูนี่แหละ สัญญาณดูดีรอบนี้แต่ว่าแบตดิฉันอาจจะหมดก่อนเพราะมันเหลืออยู่แค่ประมาณ40ไม่ถึง 40% แล้วมั้งเนี่ย ซากุระสวยมากเลย เนี่ย มีเสียงเฮลิคอปเตอร์บินตลอดเลยอะเรางงมากเลยแบบเขามาค้นหาใครเปล่าเนี่ยอยู่ข้างบนเห็นไหมคะเราเล็กๆนั่นน่ะ บิน เพื่ออะไรอะ ซากุระข้างล่างเนี่ยแตกใบละ จริงๆสภาวะนี้คือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ดูในกล้องอาจจะพอได้ อากาศจริงๆแล้วตอนนี้มันประมาณ10 18 19ประมาณนี้ หรือน่าจะน้อยกว่านั้นเพราะเวลาอยู่ในร่มจะหนาว แต่ว่าเดินตากแดดอย่างเงี้ยไม่หนาวค่ะ ร้อน เหงื่อตกกีบอยู่ตอนเนี้ย <laughs> เดินขึ้นเขาเนี่ย สวยอะ สวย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  นู่น ปีที่แล้วอยากมาที่นี่แต่ว่า จังหวะไม่ดีหรือยังไงจำไม่ได้ละ เรายุ่งมั้ง <laughs> พี่ลินเป็นอย่างนี้ตลอดทำงานนาทีสุดท้าย กว่าจะรู้ว่าจะไปได้วันไหนอะไรเงี้ยก็เลยกระโดดขึ้นชินคังเซ็นแล้วก็ไปโทยาม่าแทน อากาศดีค่ะวันนี้อากาศดีมาก ตั้งแต่มาทางนี้ตั้งแต่มาวันแรกที่มาทำงานฝนตกวันเดียว หลังจากนั้นอากาศแจ่มใสตลอดเลย <sighs> มนุษย์เขาก็จะแวะถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆ มีความสุข ออกกำลังกายวันนี้กลับบ้านไปคงสลบ <sighs> Live ให้ดูวิวแบบนี้ดีแล้วเนอะ เพราะถ้ามันถ่ายหน้าเราไปด้วยเราจะ ถ่ายยาก ต้องระวังไม่ให้เดินชนคนปัญหา เดี๋ยวนี้บางที่ในญี่ปุ่นที่คนเยอะๆเขาจะติดป้ายไว้ว่าห้าม Live อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีนะ เห็นมีบางที่ มันเริ่มเป็นอะไรที่แบบเกะกะรบกวนคนอะ ยาไตมันน่ารักเนอะ นี่ไงอีแอปเปิลชุบน้ำตาลที่พี่ลินบอกวันก่อนอะแต่เราไม่